พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่พระธรรมฟิลิปปีบทที่สองการทาใจของคริสตชนและการทอมพระไทยของพระคริสต์เพราะฉะนั้นในเมื่อมีความชูใจในความสัมพันธ์กับพระคริสต์มีการปลอบโยนจากความรัก มีการสมัคคีทากันจากพระวิญญาณและมีความเห็นใจกันและความเมตตากรุณาก็ขอให้ท่านทั้งหลายทำให้ความยินดีของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยมด้วยการมีความคิดอย่างเดียวกันมีความรักอย่างเดียวกันมีจิตใจและความคิดเป็นหนึ่งเดียวกันอย่าทำสิ่งใดด้วยการชิงดีหรือถือดี แต่จงถือว่าคนอื่นดีกว่าตัวด้วยใจทอมอย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนเองแต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นๆด้วยจงมีจิตใจเช่นนี้ในพวกท่านเหมือนอย่างที่มีในพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพเป็นพระเจ้าไม่ทรงถือว่าความทัดเทียมกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่จะต้องยึดไว้ แต่ทรงสละพระองค์เองและทรงรับสภาพาธาตุทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์และทรงปรากฏอยู่ในสภาพมนุษย์พระองค์ทรงทอมตัวลงทรงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณากระทั่งมรณาบนกางเขนเพราะฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงยกพระองค์ขึ้นสูงสุดและประทานพระนามเหนือนามทั้งหมดแก่พระองค์เพื่อที่ว่า เพราะพระนามของพระเยซูนั้นทุกชีวิตในสวรรค์บนแผ่นดินโลกและใต้พื้นแผ่นดินโลกจะคุกเข่าลงกราบพระองค์และเพื่อที่ว่าทุกลิ้นจะยอมรับว่าพระเยซูคริสตทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าพระบิดาส่องแสงดุดดวงสวาง่างต่างๆในโลกฉะนั้น พวกที่รักของข้าพเจ้าเหมือนอย่างที่ท่านเชื่อฟังข้าพเจ้าอยู่เสมอท่านจงอุตสาหประพฤติอย่างสมกับความรอดของท่านทั้งหลายด้วยความเกรงกลัวและตัวสันไม่เฉพาะในเวลาที่ข้าพเจ้าอยู่ด้วยเท่านั้นแต่มากยิ่งกว่านั้นอีกในเวลาที่ข้าพเจ้าไม่อยู่เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ทรงทำการอยู่ภายในพวกท่าน ให้ท่านมีความประสงค์และมีความสามารถทำตามชอบพระทัยของพระองค์จงทำทุกสิ่งโดยปราศจากการบน่นและการทุ่มเทียงกันเพื่อท่านทั้งหลายจะไม่มีทิฏฐิและไร้ความผิดเป็นบุตรของพระเจ้าที่ปราศจากตำหนิท่ามกลางชนชาติที่คดโกงและวิปราสท่านปรากฏในหมู่พวกเขา ดุดดวงสวาง่างต่างๆในโลกทรงยึดมั่นในพระวจนะแห่งชีวิตเพื่อข้าพเจ้าจะมีความภูมิใจในวันของพระคริสต์ว่าข้าพเจ้าไม่ได้วิ่งแข่งโดยเปล่าประโยชน์หรือตรากตรำโดยเปล่าประโยชน์แต่ถึงแม้ว่าข้าพเจ้าถูกเทดุดเครื่องดื่มบูชาลงบนเครื่องบูชาที่ท่านถวายเพราะความเชื่อข้าพเจ้าก็ยินดี และร่วมยินดีกับพวกท่านทุกคนและท่านก็ควรยินดีและร่วมยินดีกับข้าพเจ้าด้วยที่โมทีและเอปาโปดิทัสข้าพเจ้าหวังในพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าว,ว่าในไม่ช้านี้ข้าพเจ้าจะส่งที่โมทีไปหาพวกท่านเพื่อข้าพเจ้าจะได้รับความชูใจเมื่อรู้ข่าวของท่าน เพราะว่าข้าพเจ้าไม่มีใครอื่นที่เหมือนที่โมทีซึ่งเอาใจใส่เรื่องของพวกท่านจริงๆเพราะว่าคนอื่นๆสแสวงหาประโยชน์ของพวกเขาเองทุกคนไม่ใช่ประโยชน์ของพระเยซูคริสต์และท่านทั้งหลายรู้ถึงคุณค่าของที่โมธีดีว่าเขาได้รับใช้ร่วมกับข้าพเจ้าในการประกาศข่าวประเสริฐ เหมือนอย่างบุตรกับบิดาเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงหวังว่าจะส่งเขาไปโดยเร็วเมื่อพอจะเห็นได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าและข้าพเจ้าแน่ใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าในไม่ช้าข้าพเจ้าก็จะไปหาด้วยข้าพเจ้าเห็นว่าจำเป็นจะต้องส่งเอปาโปดิทัสไปหาพวกท่านเขาเป็นทั้งพี่น้อง เพื่อนร่วมง,งานและเพื่อนทหารของข้าพเจ้าและยังเป็นตัวแทนที่พวกท่านส่งมาปลนิบัติข้าพเจ้าในยามที่ข้าพเจ้าขาดแคลนเพราะเขาคิดถึงท่านทุกคนและเป็นทุกข์เพราะว่าพวกท่านได้ยินว่าเขาป่วยเขาป่วยจริงๆจ,จนเกือบจะตายแต่พระเจ้าทรงพระเมตตาเขาและไม่เฉพาะแต่เขาคนเดียว แต่ทรงเมตตาข้าพเจ้าด้วยเพื่อไม่ให้ข้าพเจ้ามีทุก์ซ้อนทุกข์เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงปรารถนาที่จะส่งเขาไปยิ่งขึ้นเพื่อพวกท่านจะได้ยินดีที่เห็นเขาอีกและเพื่อความร้อนใจของข้าพเจ้าจะบรรเทาลงเพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงต้อนรับเขาในองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความยินดียิ่ง และทรงนับถือคนประเภทนี้เพราะเขาเกือบจะตายเนื่องจากงานของพประริฤต์เขาเสี่ยงชีวิตของเขาเพื่อการปรนิบัติของพวกท่านที่ไม่อาจทำให้ข้าพเจ้าได้นั้นจะสำเร็จบริบูรณ์